ค่ะ เดี๋ยวป้าจะมาแนะนำวิธีการทำตัวพวงให้เป็นรูปหยดน้ำแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ป้าใช้นะ มันก็จะมีสายยางสำหรับ ที่เขาใช้วัดระดับน้ำอ่ะ มันเป็นเขาจะมีขายใน Shopee เป็นม้วนๆอ่ะ ใน Shopee ใน Lazada น่าจะมีเรียกสายยางวัดระดับน้ำ แต่ป้าจะไม่ได้ป้าใช้ขนาดเท่าไหร่ เสร็จแล้วเนี่ย เมื่อเราถักตัวพวงเสร็จแล้วนะคะ ป้าไม่อยากจะจับนะเพราะป้าจับสายยางมือดำเมื่อเราถักตัวพวงเสร็จแล้วน่ะ มันจะมีช่องข้างในใช่ไหมคะ ปกติเราจะยัดใยนะ แต่ป้าจะไม่ได้ยัดใยนะคะ เพราะว่ารูเขาก็ไม่ได้ใหญ่กว้างมาก ป้าก็จะใช้สายยางนี่แหย่ไปเลย เมื่อใช้สายยางแหย่เข้าไปนะคะ ให้ได้ระดับพอดีกับตัวพวงของเรา ให้ได้พอดีขนาดตัวเนี่ยเดี๋ยว ขนาด เท่ากับตัวพวงของเราเนี่ย เสร็จแล้ว ก็ให้ใช้ เมื่อแหย่เข้าไปแล้วนะคะ ก็ให้ใช้ลวด หรือจะเป็นก้านดอกไม้อย่างนี้ก็ได้ ที่เขาสามารถแหย่เข้าไปในนี้ได้ ทะลุได้นะคะ แหย่เข้าไปเลย แหย่เข้าไป แหย่ตามเนี้ยเข้าไปเลย แหย่ไปจนสุด จนทะลุมาอีกฝั่งนึง เสร็จแล้วเราค่อยตัดลวด ใครจะเป็นลวดแบบไหนก็ได้นะคะ ขอให้นี่ได้ เสร็จแล้วพอเราแหย่เข้าไปเสร็จแล้วใช่ไหมเรา นี่ป้าสมมติให้ดูนะ เราก็หา อะไรได้ที่มันเป็นรูปโค้งๆ โค้งๆ ดัดให้เขาโค้ง มันจะอยู่ในตัวพวงนะคะอันนี้ป้าทำให้ดูเฉยๆ เนี่ย หาอะไรที่มันโค้งๆเนี่ย ดัดเข้าไปอย่างนี้ มันก็จะได้เป็นรูปหยดน้ำ ตอนเรามาจับทบกันอย่างนี้ เสร็จแล้ว เราตัดลวดตัวนี้เสมอกันแล้วใช่ไหมเสมอกับสายยางแล้วนะคะ เราก็ใช้เข็มเนี่ย ป้าดึงนี้ออกก่อนนะ จะได้แทงให้ดูง่ายๆ ใช้เข็มเย็บผ้าขนาดใหญ่เนี่ยค่ะ ปลายเขาจะแหลม เราก็แทงเข้าไปเลย เย็บ เพื่อเย็บ แทงง่ายๆค่ะ มันแทงได้เนี่ย ทะลุไปเลยสองฝั่ง เราใช้คีมหนีบช่วยดึงก็ได้ เพื่อจะเย็บไอ้สองฝั่งเนี้ยติดกัน เย็บอย่างนี้เสร็จแล้ว เมื่อได้เสร็จแล้ว ตอนเย็บเราก็รูดไอ้ตัวพวงขึ้นมาหน่อยก็ได้นะคะ จะได้เย็บง่ายๆ เมื่อเย็บสองสายยางนี้เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็ค่อยมาเริ่มเย็บ ตัวกลีบ คือจับโค้งให้เขาตรงกันเนี่ย เราก็ค่อยมาไล่เย็บทีละดอกชนกันชนกัน ถ้าใครอยากทำนะคะ โอเคนะป้าอธิบายแค่นี้นะ เสร็จแล้วก็แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็ค่อยมาจัดตัวพวงใหม่ของเรา อันนี้ป้าอาจจะไปแต่งเติมเสริมอะไรอีกก็ได้นะคะ อันนี้อาจจะยังไม่ใช่งานจริง แค่เป็นงาน ชุดที่หนึ่ง แต่เดี๋ยวดูก่อนถ้าสำเร็จป้าจะลงให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่สำเร็จก็อาจจะแค่นี้ก็ได้ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ